สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ วันนี้ก็จะมาเก็บผักเล็กๆน้อยๆเนาะ รอบนี้เป็นรอบที่สามนะคะ อันนี้เป็นกวางตุ้ง ไม่สวยนะคะ ไม่ค่อยสวย แต่ว่าต้องเก็บเพราะว่าเขามีดอกเรียบร้อยแล้วเนาะ เมื่อวานก็เก็บไปรอบหนึ่งนะคะ พ่อโยงก็เก็บไปกินกับก๋วยเตี๋ยวเนาะ แล้วก็เมื่อเช้าพี่ชายมานะคะ พี่ชายก็เก็บไปบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ เราไม่ได้ปลูกเยอะเนาะ ปลูกเล็กๆน้อยๆพอได้กินเนาะ เดี๋ยวจะเก็บผักเนี่ยนะคะ ไปลวกจิ้มนะคะ กินกับน้ำพริก แล้วก็จะเอาไปใส่ข้าวต้มให้กับน้องนิชาด้วยเนาะ เอาไปต้มใส่ข้าวต้มนะคะ อันนี้เป็นกะเพรากะเพราเนี่ยเราตัดกิ่งปักชำนะคะ ไม่ใช่กิ่งเนาะ เราเด็ดยอดปักชำจากคลิปวิดีโอที่ผ่านมานะคะ ที่เราทดลองปักชำกะเพรา ก็นี่ค่ะเหลือรอดอยู่แค่สองต้น แต่ต้นนี้ก็เพิ่งย้ายลงนะคะ ย้ายลงวันก่อนนี้เอง เพราะว่ารื้อกระถางเก่าออกก็เลยยังไม่ฟื้นตัวเนาะ ยังมีเหี่ยวๆบ้างนะคะ ยังไม่ฟื้นตัว ก็เดี๋ยวก็คงฟื้น อันนี้เป็นโหระพา ก็รื้อกระถางออกนะคะ ก็เลยย้ายมาใส่กระถางนี้ก็ยังไม่ค่อยฟื้นตัวเท่าไหร่ อันนี้ต้นกระถิน กระถินของเราย้ายมาใส่ในกระถางนี้อาทิตย์หนึ่งแล้วนะ แต่ก่อนอยู่กระถางเล็กๆนี้นะคะ ถ้าใครได้ดูวิดีโอที่เราถ่ายให้ดูเพาะจากเมล็ดนะเนาะ นี่ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วนะคะ แม่เจี๊ยบก็ย้ายลงใส่กระถางใหญ่ไปเลย ขี้เกียจมาย้ายบ่อยนะคะ เอาย้ายลงไปครั้งเดียวก็พอเนาะ นี่ค่ะ กำลังโตนะคะ ตัดยอดไปสามรอบนะคะ เพื่อให้เขาแตกแขนงก็ไม่ต้องการให้เขาต้นสูงเนาะ อยากให้เขาแบบเป็นพุ่มเตี้ยๆ พุ่มสวยนะคะ แต่ก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นี่ เดี๋ยวเก็บโหระพานะคะ โหระพาเก็บบ่อยมาก เรียกได้ว่าวันเว้นวันเลย เมื่อวานก็กินก๋วยเตี๋ยว ก็มาเก็บจนโตแทบไม่ทันนะคะ อันนี้โหระพาจะไปใส่แกงเผ็ดเนาะ วันนี้จะทำแกงเผ็ดมะเขือนะคะ ใส่หมูสามชั้น นี่ค่ะ แกงเผ็ดมะเขือใส่หมูสามชั้น คือโตไม่ทันมีเยอะนะ โหระพาปลูกเยอะมาก นู่นก็โหระพา ฝั่งนู้นก็โหระพา แต่มันเก็บบ่อยเนาะ ผักบุ้งก็เก็บบ่อยมากนะคะ โตไม่ทันเนาะ เก็บฝั่งนี้บ้างนะคะ ให้เขาแตกพุ่มเนาะ จะได้แตกพุ่มสวยๆ ก็เป็นการ อ่า เร่งกิ่งแขนงด้วยนะ ช่วยเขานะคะ ช่วยให้เขามีกิ่งแขนงให้เยอะๆเนาะ แตกแขนงให้เราเยอะๆ ถ้ามีแขนงเยอะเราก็จะได้กินเยอะๆนะคะ จะได้เพิ่มจำนวนต้นขึ้นมา เพิ่มจำนวนผลผลิตขึ้นมา ประมาณเท่านี้พอแล้วแหละ ผักสวนครัวก็มีไม่เยอะนะคะ มีนิดๆหน่อยๆก็พอได้เก็บกินเนาะ เดี๋ยวเอาตำลึงนะคะ ตำลึงไป เอาไปต้มใส่ข้าวให้ทัชชา ให้นิชา จะได้ระบายได้ดีเด็กนะคะ ก็จะต้องมีผักเยอะๆเนาะ เวลาทำกับข้าว ใบแบบนี้อ่อนๆนะคะ เด็ดเอาแบบอ่อนๆเลย นี่ เนี่ย อ่อนๆแบบนี้เด็ดเอาได้นะ เอาไปต้มใส่ข้าว ผักสวนครัวนิดๆหน่อยๆ เล็กๆน้อยๆนะคะ พอชื่นใจ โน่นอีกเยอะ แต่ว่ามันอยู่สูงเนาะ ฝั่งนี้ก็มี อ๋อ ว่าจะเก็บมะรุมซะหน่อย ว่าจะตัดยอดมะรุมซะหน่อยนะ เดี๋ยวค่อยตัด เก็บตำลึงก่อน นี่ค่ะ ใบแบบนี้ก็เก็บได้อ่อนๆเลย เห็นไหม กรอบๆ เสียงแบบกรอบน่ากินมาก เดี๋ยวอีกประมาณสัก สองสาม วันจะทำต้มเลือดหมูกินดีกว่า ซื้อเครื่องในมาแล้วนะ ซื้อเครื่องในหมูมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะได้ทำ เมนูที่ชอบเนาะ เมนูที่ชอบก็คือต้มเลือดหมูนะคะ อู้ยอดอวบๆเลย ดูยอดนี้ยอดอวบๆ แต่ก่อนฝั่งนี้นะคะ จะเป็นตำลึงเนาะ ไม่จะปลูกเป็นตำลึง แต่พอเอาบวบนะคะ มาปลูก ตอนนี้ตำลึงหาย ตำลึงหายนะคะ ตอนนี้ก็เต็มไปด้วยบวบนะคะ เดี๋ยวก็คงได้ตัดยอดบวบกินแล้วเนาะ เดี๋ยวก็จะมาตัดยอดบวบนะคะ ตัดออกให้เขาเพิ่มจำนวน เพื่อที่จะได้ให้เขา อ่า แตกกิ่งแขนงเยอะๆ แล้วก็จะมียอดอ่อนให้เราได้เก็บกินเยอะๆนะคะ ถ้าเราไม่มาเก็บเนี่ย เขาก็จะไม่อวบนะ เขาก็จะเล็กๆแบบนี้ เหมือนตำลึง ตำลึงถ้าไม่ค่อยตัดนะคะ มันก็จะไม่ค่อยอวบ แต่พอได้ตัดรอบสองรอบแล้วเนี่ย มันจะอวบแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือตำลึงเนาะ อันนี้บวบนะคะ เดี๋ยวมีเมนูอร่อยๆ เดี๋ยวคิดเมนูออกก่อนนะคะ จะมาเก็บยอดบวบ จริงๆอ่ะ คิดเอาไว้แหละว่าอยากจะกิน อยากจะกินแกงหน่อไม้ ไปร้านอินเดียเรียบร้อยแล้วนะคะ จะไปซื้อหน่อไม้มาแกง แต่พอไปถึงลืมได้แค่เห็ด ก็เลยไม่ได้กินเลยเดือนนี้ เพราะว่าเราจะเข้าในเมืองประมาณสามเดือนทีนึงเนาะ ไม่เจ็บหนาจะเข้าในเมืองสามเดือนทีนึง นี่เห็นไหม อวบๆเลยนะคะ ยอดอวบๆอ่อนๆ นี่ได้แล้ว เนี่ย ใบอ่อนๆเลย กรอบกรอบกรอบเลย ได้ยินไหมคะ ได้ยินเสียงไหม กรอบกรอบ เนี่ยเลื้อยออกมาด้านนอกนะ นี่ ฝั่งโน้นยังไม่เก็บเนาะ เก็บแค่ฝั่งนี้ก็พอ ดูดอก ดอกต้อยติ่งสวยสวย ปลูกเป็นไม้ประดับด้วยนะ แล้วก็เป็นการเรียกแมลงนะคะ ให้มาผสมเกสร ให้กับมะเขือของเราด้วย เป็นตัวล่อแมลงเนาะ ตอนเช้าจะมีดอกบานสะพรั่งสวยมากๆนะคะ นี่อย่างพวกดอกตุมๆพวกนี้นี่ เขาจะบานช่วงตอนเช้าสวยมากๆ แล้วก็จะ เป็นไม้ประดับดอกไม้ประดับสวยๆให้กับเรา แล้วก็ยังสามารถล่อแมลงนะคะ ให้มา ผสมเกสร ให้กับมะเขือของเราได้ด้วย นี่ก็ใกล้จะได้เก็บแล้วเนาะ ทำแกงเผ็ด เดี๋ยวรอบหน้าก่อนนะคะ เขายังเล็กอยู่ ยังเล็กๆอยู่ดอกก็กำลังมา เก็บตำลึงก่อน เก็บเล็กๆน้อยๆเนาะ ไม่ได้ปลูกเยอะแยะมากมาย นี่ เห็นไหม ใบอ่อนๆ สวยๆเลย กรอบๆ โอ้ย ยอดนี้อวบสวยดีจัง ดู ดู โอ้ย ยอดอวบ อวบมาก อืม สวยมากค่ะ ทำต้มเลือดหมูเนาะ พ่อโยงแกเอา อ่า ที่ใส่ผักของเราขึ้นไปแล้ว แกเห็นมันวางตรงบันได แกนึกว่าแม่เจี๊ยบเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว แกก็ถือขึ้นไปด้านบน เราก็ไม่มีที่ใส่ ก็พอแล้วแหละ ไม่มีที่ใส่ พ่อโยงแก ถือ ถังขึ้นไปละ อ่า ถือ ที่ใส่ผักขึ้นไปเรียบร้อยละ อุ้ยดูดูใบ ใบใหญ่มาก กรอบๆเลยดู อืม ใบใหญ่สวยมากเลย กรอบๆเลยนี่ ดู เนี่ย ใส่ต้มเลือดหมู หืม ดูใบนี้ใบนี้ มาแล้ว โอเคสิ มาแล้ว เมื่อกี้แกเอาขึ้นไปเก็บเนาะ แกเห็นเราถ่ายวิดีโอก็เลยเอากลับมาให้เหมือนเดิม เห็นไหมใบสวยๆใหญ่ๆเลยเนี่ย ตำลึงสวยมาก สะออนตำลึงใบใหญ่มาก แต่ก็กินไม่หมดเนาะ สะออน โอเคค่ะ เอาแค่นี้พอ เดี๋ยวกินไม่หมด เก็บไปเยอะกินไม่หมด เดี๋ยวเราอยากกินเมนูอะไรเราค่อยมาเก็บเอาเนาะ ตอนนี้เราก็นึกได้แค่เมนูเดียวนั่นแหละค่ะ ก็คือเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกเนาะ แล้วก็เอาไปต้มใส่ข้าวให้กับน้องนิชานะคะ เพื่อเป็นยาระบายด้วย เพื่อระบายเนาะ ไม่ให้ท้องอืดนะคะ เนี่ย ไม่เจ็บชอบความสวยของเขาอะ นี่ ตัวนี้ก็มี ฝั่งนี้ก็มี นี่มาเด็ดไปเมื่อวันก่อน ไหมรอยเด็ด มันอยู่ในร่มมันจะไม่ค่อยโตนะคะ ไม่ค่อย ไม่ ไม่ค่อยสวยเหมือนอยู่ในแดดเนาะ นู่นนะ จริงๆเยอะเลยนะ ไม่จะปล่อยให้เขาเลื้อยนะคะ ก็เยอะอยู่ ถ้าจะกินก็มาเก็บเด็ดเอาใบเนี่ยค่ะ แล้วก็ยอดอ่อนไปกินเนี่ย เห็นไหม ง่ายๆนะคะ เก็บเอาใบแล้วก็ยอดอ่อน อันนี้ก็ปล่อยเลื้อยนะคะ เลื้อยขึ้นไปโน่นน่ะ เห็นไหม ด้านบนก็มีอีกเยอะนะคะ แต่เราก็ไม่มีเมนูอะไรกินเนาะ ถ้าเกิดเยอะเกินไปเราก็ตัดลงทำปุ๋ยหมักนะคะนั่น ด้านบนใบอ่อนๆ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะก็ คลิปนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากเนาะ พามาเก็บผักเล็กๆน้อยๆในสวนของเรานะคะ พอได้กิน ไม่ได้ปลูกเยอะเนาะ กำลังจะลงต้นกล้านะคะ ต้นกล้ากำลังโต หาเวลาไปปลูกยังไม่ได้เลยนะคะ ช่วงนี้ เวลาก็น้อยเนาะแต่ละวัน เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ